เรื่อง ตื่นในโลงศพ บางคนไม่ได้ตายสนิท แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเขาได้ น้าติ่ง เป็นช่างไฟวัย 30 กว่าปี ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แถบภาคกลาง เขาเป็นคนแข็งแรง ร่าเริง และขยันทำงาน ทุกคนในชุมชนต่างรู้จักและเอ็นดูเขา แต่ใครจะรู้ว่า คนอย่างเขาจะมีจุดจบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน คืนนั้นฝนตกหนักน้าติ่งกำลังจะกลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้าน ฝนที่ตกหนักทำให้ถนนลื่น และมีบางอย่างวิ่งตัดหน้าเขาในความมืด เสียงเบรก และเสียงกระแทกดังสนั่น แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท รถพยาบาลมาถึงในเวลาต่อมา หมอปั๊มหัวใจอยู่นานแต่ไร้การตอบสนอง ชีพจรหยุดเต้น มีเลือดไหลออกหู หมอสรุปว่า เสียชีวิตแล้ว น้าติ่งถูกส่งตรงไปที่โรงเย็นของโรงพยาบาลในคืนเดียวกัน แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้เลยก็คือ น้าติ่งยังไม่ตาย เขารู้สึกหนาว แทบจะกลายเป็นน้ำแข็ง ตอนที่นอนอยู่ในห้องเย็น เขายังรับรู้ได้ทุกอย่าง แต่พูดไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ เหมือนร่างกายถูกล็อกอยู่ในความมืดสนิท เขาได้ยินเสียงหมอ เสียงแม่ร้องไห้ เสียงคนพูดว่า งานศพจัดที่วัดใต้ เขาตะโกนในใจว่า ช่วยด้วย ผมยังไม่ตาย แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่กี่วันต่อมา ศพของน้าติ่งถูกตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาวัด โลงไม้ถูกตกแต่งด้วยผ้าขาว ดอกไม้ และกรอบรูปของเขา ทุกคืน พระจะสวดอภิธรรม คนมากราบลา และไม่มีใครรู้เลยว่า เจ้าของร่างยังตื่นอยู่ พอถึงคืนที่สาม ฝนตกอีกครั้ง ไฟฟ้าดับทั้งศาลา เหลือเพียงแสงเทียนริบหรี่ มีเสียงเล่าว่า ชายแก่คนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก เดินวนรอบโลง เขาไม่ได้พูดกับใคร แต่หยุดยืนข้างโลงไม้ แล้วกระซิบเบาๆ ว่า แกยังไม่ตายใช่ไหม แต่รีบตื่นนะ เวลาของเจ้าเหลือไม่มากแล้ว หลังจากนั้นโลงไม้เริ่มสั่นเบาๆ เสียงเล็บขูดไม้ เสียงคล้ายคนทุบเบาๆ กึกกึกกึก คนเฝ้าศพตอนดึก ได้ยินเสียงชัดเจน แต่คิดว่าหูแว่วไปเอง เขาไม่กล้าเปิดดู เพราะคิดว่าเป็นลม หรือสัตว์ แต่เสียงนั้นดังขึ้นอีก กึกกึกกึก แล้วก็เงียบหายไป รุ่งเช้าก่อนเผาศพไม่กี่ชั่วโมง ญาติญาติขอดูหน้าศพครั้งสุดท้ายก่อนเผา เมื่อเปิดฝาโลง เสียงร้องของแม่ดังก้องทั้งศาลา ผู้คนพากันผงะถอย เพราะศพของน้าติ่งเปลี่ยนท่าทาง มือของเขาไม่วางบนหน้าอกอีกต่อไป แต่มากำแน่นในท่าตะกุยโลง บางนิ้วฉีกขาดด้วยแรงขูด เล็บจิกเนื้อตัวเองจนเลือดไหล ใบหน้ามีรอยข่วน ริมฝีปากเขียวคล้ำ เหมือนพยายามกรีดร้องสุดชีวิตอยู่ในโลงนั้น หมออธิบายว่าเป็นอาการหดเกร็งหลังเสียชีวิต แต่ชาวบ้านบางคนพูดว่า ไอ้ติ่งมันฟื้นแต่ไม่มีใครช่วยมัน หลังจากเผา ทุกอย่างก็ดูจะจบลง แต่หลายเดือนให้หลัง ชาวบ้านที่ผ่านศาลาวัดในยามดึก ต่างได้ยินเสียงเคาะไม้เบาๆ ดังลอดออกมาจากพื้นศาลา กึกกึกกึก เสียงที่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปดู เรื่องนี้กลายเป็นตำนานเล่าต่อกันมาในหมู่บ้าน ว่าถ้าเห็นศพใครตายกะทันหัน อย่ารีบตัดสินว่า เขาตายแล้ว เพราะบางคนอาจยังตื่นอยู่ในความมืดที่ไม่มีใครมองเห็นเลยก็ได้ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ฝากกดติดตาม ช่องเล็กๆของฝนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ